นี่นะคะ เรามาแจกทานนะคะ คือมันร้อนมากเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็แจกทานให้กับคนที่อยู่ด้านหน้าพุทธคยานะคะ แต่เรามีการถวายถวายพระก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอ้าขอบคุณครับใหม่ดิ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับจำ ได้
so cute sir so cute สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณสวัสดีครับจำได้อะไรนะขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่าจำได้ เราถวายเพลพระภิกษุสงฆ์นะคะ แล้วก็ เอ่อ แจกทานด้วยนะคะ นี้ตอนนี้นะคะ บริเวณด้านหน้าพุทธคยานะคะ ซึ่งคนเยอะมากนะคะ มีคนที่เขาแบบรอทานข้าวนะคะ จากเราเยอะมากเลยนะคะ วิดีโอแม่
อ่าได้เลยค่ะได้เลย
ให้แล้วค่ะ
ले रे पनिया मिल रहा ले पनिया ले। फोटो।